กลับมากับคู่รองสุดท้ายของวันนี้ครับเดชพิมพ์จะเจอกับยับแม่ยับครับสำคัญครับ ยับแม่ยับเกมนี้แพ้ไม่ได้แล้วครับถ้าแพ้นี้แทบจะหมดลุ้นเลยครับแต่ชนะยังมีโอกาสลุ้นแบบห่างๆส่วนเดชพิมพ์ก็ยังอยู่ในเส้นทางครับถ้าเกมนี้ได้ครับจะเป็นยังไงครับไปเลยครับเดชพิมพ์กับยับแม่ยับครับผม สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเดชพิมพ์ ส่วนยับแม่ยับครับสาม ห้า สองครับ ดูว่าจะออกยังไงครับคู่นี้ ซ้ายไปขวาครับเดชพิมพ์ กุลิตครับมาที่ชาวตัน ชาวตันครับเดชพิมพ์บุกใส่ก่อนนะกุลิต วนอยู่ครับมาที่ตูเร่ ด้านล่างครับมาที่ โรนัลโดครับเดชพิมพ์ คาร์ลอสอาเบโตอาเบโตไหลมาที่ชาวตันตูเร่ยัดมาจังหวะนี้ซ้ายอู้ไม่ซ้ายครับ กุลิตเมื่อกี้ซ้ายได้แต่ว่าเดชพิมพ์ไม่ยิง แล้วแบบนี้โอกาสของทางยับแม่ยับ คืนกลับมาที่กุลิต ยูเซ ยูเซวนไปก็เจอเดชพิมพ์บีบมาได้แต่ว่าก็ช้าเหมือนกันครับเดชพิมพ์ยับแม่ยับเอาบอลคืนกลับมาแล้วจังหวะนี้ตูเร่ทำได้ดีแต่ก็ออกบอลไม่ดีครับตูเร่ โอ้โหถือว่าพลาดคนละจังหวะและยัดมาจังหวะนี้ครับยับแม่ยับชิโนล่า ชิโนล่าไหลมาที่เวียร่าครับวนกลับมา กูลิต ด้านบนและช่องนี้เดชพิมพ์บีบใส่เลยครับแล้วได้สวนมาที่อานายจะย้อนมาก็ติดยังเข้าทางเข้าทางเดชพิมพ์อยู่แต่ว่ายับแม่ยับก็มาเอาบอลคืนไวครับ ตอนนี้ครับดุเดือดครับที่กลางสนาม ด้านซ้ายวิซิอุสครับยับแม่ยับ ดึงกลับมา ยับแม่ยับเป็นกุลิตกุลิตมาที่ยูเซยูเซวนกลับมาแล้วมาช่องนี้สวยแล้วชิโนล่าปั่นเข้าไปเลยครับยับแม่ยับขึ้นนำครับจากชิโนล่า วี นี่ครับซ้ายเขาคมอยู่แล้วครับชิโนล่าครับยับแม่ยับขึ้นนำเดชพิมพ์ครับ หนึ่งศูนย์ สามสิบสามนาที กุลิตมาที่ชาวตัน คาร์ลอสอาเบโต กุลิตเน็ตเวต ไหลมาที่กุลิต ช่องนี้ครับเน็ตเวต เดลเปียโล สี่สิบนาทีครับเดชพิมพ์ขึ้นมาทางด้านซ้ายกับเดบิยาคืนกลับมาที่ตูเร่ แต่ว่าตูเร่โดนอูแท็กไปครับเสียบอลครับเดชพิมพ์และสี่สิบสี่นาทีครับไม่ยับออกมาเดี๋ยวเปียโลเบิ้ลเร็วมาแต่กรรมการไม่ให้ครับจบครึ่งแรกเป็นยับแม่ยับครับขึ้นนำเดชพิมพ์ หนึ่งศูนย์ และเปลี่ยนเลยครับเดชพิมพ์บอกขอชิโนล่าลงมาบ้างครับ เผื่อจะมีทีเด็ดเหมือนยับแม่ยับ เดี๋ยวมาดูครับยับแม่ยับครับครึ่งหลังครับซ้ายไปขวา วินิซิอุส ดึงกลับมาที่เตโอ ยกมาตูรามกุลิตครับออกขวามาที่ยูเซ ยูเซกระชากไปครับยูเซดึงกลับมายังไงครับยูเซ แล้ววนกลับมาที่กุลิตไหลมาที่เวียร่าแล้วยัดเร็วมาล้มไปล้มไปกรรมการไม่ว่าอะไรครับเดชพิมพ์ได้สวนขึ้นมาชิโนล่ายกมาล้ำหรือเปล่าล้ำหรือเปล่าธงไม่ยกธงไม่ยกอานายไปก่อนจะดึงกลับมาแต่ว่าเตโอครับมาไล่บีบไปได้แล้วยับไม่ยับออกซ้ายมาครับหนึ่งชั่วโมงผ่านวินิซิอุสกระชากไปก่อนครับยับไม่ยับเข้ากลางมาเดชพิมพ์ตัดไม่ได้ครับเวียร่า วินิซิอุสคืนหลังกลับมาที่เวียร่า ไหลมาช่องนี้โอ้โหเกือบจะพลาดครับแต่ว่ายังไปได้บอลกลับมาอยู่กับเดชพิมพ์ชาวตัน เวลาก็ ลดลงเรื่อยๆครับเดชพิมพ์ ชิโนล่าออกซ้ายมาที่เดลเปียโล เดลเปียโลไปครับมาที่ชิโนล่าชิโนล่าไหลเข้ากลางมาอานายยังได้อยู่ครับและเบิ้ลกลับมาที่ตูเร่เข้ายังไงครับตอนนี้แน่นไปหมดครับตรงกลางของทางยับยับและยัดมาช่องนี้เดชพิมพ์จะปั่นแต่ว่าติดน้ำมันสิบห้านาทีสุดท้ายยังไง ยับแม่ยับตูรามตูรามยกออกซ้ายมาครับวีนิซิอุสวินิซิอุสกระชากมากระชากไปก่อนครับแล้ว คืนหลังกลับมาที่เวียร่าเวียร่ามาที่วินิซิอุสครับตรงกลางเดลเปียโลเดลเปียโลกระชากไปก่อนครับแล้วแบบนี้ออกขวามามาที่ยูเซแปดสิบสี่นาทียับแม่ยับดึงเข้ากลางมามาที่ชิโนล่าชิโนล่าวนวนอยู่แล้วยกออกซ้ายมาที่วินิซิอุสครับวินิยังไงครับไปแล้วครับสุดเส้นแบบนี้แปดสิบเจ็ดนาทีเป่าเข้ากลางมาเข้ามาได้ไหมได้ไหมจังหวะนี้ยังเป็นเตะมุมของทางยับแม่ยับอยู่ครับ เตะมุมเล่นยังไงครับแบบนี้โอกาสสามแต้มของยับแม่ยับมาแล้วครับแล้วบ่งเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ เลยครับจากโรนัลโดอานาย โอ้โห แบบนี้น่าจะสามแต้มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับยับแม่ยับครับกำลังจะชนะเดชพิมพ์ เก็บสามแต้มครับ แล้วก็เตะทิ้งไปเลยครับเดชพิมพ์ไม่มีปัญหาครับยับไม่ยับครับเก็บอีกสามครับขึ้นมา โอ้ที่หกแต้มครับ